สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้ยีนจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ มาออกรถเอ่อ Nissan March กับเรานะคะ ทางเต็นท์ตี๋รถสวย พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฉัตรค่ะ
พี่ฉัตรนะคะ ตอนนี้พี่ฉัตรประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นผู้จัดการของ Lazada Express ค่ะ
อ๋อ พี่ฉัตรเป็นผู้จัดการของ Lazada Express ตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ยมานั่งอยู่ตรงเนี้ยผู้จัดการ Lazada เชียวนะ โอเคแล้ว มาดูรถที่เนี่ยใครเป็นคนแนะนำมาคะ
มีน้องค่ะน้องที่เขาทำงานด้วยกันแล้วเขาดูในเว็บไซต์แล้วเขาเห็นเขาเลยพามา
อืม ก็คือเขาบอกต่อถูกปะ
ใช่
อ๋อเขาบอกต่อว่ามาที่นี่แล้วรถสวยรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาประทับใจมาที่นี่ประทับใจตรงไหนคะ
ตรงการบริการของพนักงานค่ะในการแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็บอกอย่างตรง
อืมค่ะ เหมือนเคยไปดูที่อื่นมา
ๆใช่ไปดูที่อื่นมาเขาพูดจาไม่ดีอ่ะแล้วเขาไม่ take care ลูกค้าด้วย
อืมไม่ใช่แค่ลูกค้าแต่มาที่นี่ประทับใจเพราะว่าพนักงานของเราเนี่ย
ใช่
take care บอกกล่าวอย่างตรงไปตรงมาเนาะทำให้มั่นใจถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เรามาออกรถครั้งนี้ถือเงินมาเท่าไหร่
ถือเงินมา ตอนแรกเขาบอกสองหมื่นแปดแต่พี่ถือมาให้เพิ่มเลยก็เป็นห้าหมื่น
อืม อ๋อดาวเยอะๆเพราะว่าจะได้ผ่อนน้อยๆอ๋อค่ะพี่พี่เขาตอนแรกนะคะดาวสองหมื่นแปดแล้วก็คือถือเงินมาเพิ่มเพื่อที่ว่าค่างวดเนี่ยมันจะได้ลดลงถูกปะ
ผ่อนน้อยใช่
เราประทับใจที่ว่าเรามีรับประกันซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมถ้าพบว่ารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม
ใช่ ใช่ด้วยตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วยตอบโจทย์เลยไหม
ใช่ค่ะ
ครบเลยไหม
ใช่
ครบเลยใช่ไหมคะโอเค เราเราอ่าอยากให้พี่ผัดอะค่ะฝากถึงคนที่อยากออกรถมือสองหน่อย
ก็ถ้าอยากเอามือสองนะคะก็แนะนำที่เนี่ยค่ะเพราะว่าหนึ่งเราได้การบริการที่ประทับใจแล้วก็เราเรามีปัญหาอะไรสามารถคุยได้แล้วน้องได้คำตอบที่ดีแล้วก็มีรถให้เราเลือกเยอะนะคะ
อืม อืมค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฉันนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การออกรถมือสองให้กับท่านอื่นๆนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะรถสวยรถดีต้องตี๋รถสวยค่ะ
Mm, keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closed.